I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะเออ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป่าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป่าปอน PG นะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะครับ ผมนะอ่ะโอเค หลังจากที่เราหายไปหนึ่งอาทิตย์นะครับนะ ไม่ใช่ต้องเป็นไรหรอกผมขี้เกียจลงนะครับนะขี้เกียจขี้เกียจอ่ะเออโอเคไหม ก็อย่าลืมนะครับใครที่ดูคลิปนี้นะกระทืบไลค์ผมหน่อยแล้วกันนะครับนะอ่ะจุ๊บจุ๊บ ก็ไปไม่ขอพูดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้ก็พาทุนมาสองร้อยนะครับก็ขอเดิน bet ละสองร้อยไปเลยมาเดี๋ยวเย้ใจเย็นๆ ก็จะมา ไล่ bet แล้วกันนะครับเกมนี้นะผมขอไม่ซื้อ feature ก่อนนะจะขอกดเองก่อนแล้วกันนะครับโอเคไหมก่อนอื่นใครที่รับชมคลิปนี้นะที่คิดว่าเป็นมนุษย์สุดที่สุดในสุดประเทศนะครับก็ฝากกดไลค์ผมหน่อยแล้วกันนะครับเออใครไม่กดไลค์นะ แพ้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 เพียง ปะ โอเค นี่อุ้ย หมาสวยเฉยเลย เออดูหมาดูหมา ป้าเอ้า อะไรวะไม่ต่อดูโอ้ดูน้ำตาจะไหล โอ้ยเอาไป bet สิบไปเลยนะครับเห็นมาหน้าลายสวยนะหน้าลายสวยนะ เผื่อมันจะมานะครับ อ้าววาวไปอีกเลยครับ เอาเกินไปวนา ว้าวแบบนี้รัวๆเลยนะมั้งเนี่ย โอ้ยดูหน้าแดงนะครับ แต่เราซื้อฟีเจอร์แทบจะไม่เห็นเลยนะหน้าแดงนะ โอ้โหว้าวรัวๆเลยนะครับปอกปอบเฮ้ย โอ้ยเกินไปวนะนะครับนะสาวถ้ำของจริงนะครับ เอาดิเอาดิเอาดิเบรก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 เอามาเฉยเลยมันไงล่ะมันเต็มคอมันเต็มคอ เหมือนสะใจอะไรสักอย่างนะครับเอาดีเบสสิบนะครับ <coughs> ถ้าว่าวนะครับนะถ้าถ้าว่าวอีกเลิกเล่นเลย เลิกเล่นเลย หนึ่งชั่วโมงเออ ปวดขานะ ถ้าไม้นี้นะครับมันว่าวนะผมจะเลิกเล่นเลยนะครับนะหนึ่งชั่วโมง เอาดิ เอาดิเอาดิ โอ้โหมีสิทธิ์สูงนะเนี่ยคือคูณสิบเหลือง่าหมุนนะครับ เอา ไม่รู้ซ้อนไม่ซ้อนแต่แน่ๆได้ต่ออยู่แล้วมาต่อไปอุ้ยเจมาขอร้องละ เจช่องสามลูกพ่อปับก็ไปปับก็ไป ซ้อนมาซ้อนมาซ้อนมาไม่แน่นะครับช่องว่างเหลือเยอะแยะปึ๊บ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  เอาดิผมว่าน่าจะมานะ อ้าว โอเคนะครับนะเออเป็นไงล่ะเป็นจังไดเป็นจังได อามิทูชูวิชิระ อามิทูทิลิกะ ปี๊บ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 เหมือนกูเมาอ่ะ อ่ะโอเค อ่ะว้าวรัวๆเลยไงเนี่ย นี่เป็นไงล่ะสามร้อยแปดสิบสี่ ตอกสดๆตอกเน้นๆตอกจุกๆนะครับนะตอกต้นกล้วยนะครับเออ โอเคขออนุญาตกดหยุดไปเลยนะเราเน้นคลิปสั้นนะไม่เน้นคลิปยาว <coughs> ถึงสองร้อยหรูหรานะครับนะเนี่ยหรูหรานะครับผมโอ้ยโอวันติน จิมี่โนโตะนะครับ <laughs> ซื้ออีกไม้ลองซื้อไม้ดูนะห้าร้อย อ่ะต้องรอนะครับขอซื้อไม้หนึ่งห้าร้อยกดหยุดไปเลยอุ้ยได้ scatter นะครับผมโอ้ว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าวนะครับนะเออ <coughs> ปื๊บปั๊บปื๊บปั๊บนะครับ ปื๊บปั๊บปื๊บปั๊บ เอา อ่า scatter จังหวะนี้ปึ๊บปั๊บปั๊บโจะนะครับ <coughs> นี่เป็นไงละไหลรัวๆนะครับสวยงามวู้ เคมาบก็ไปดี มาบก็ไปดี โอเคนะครับนะกดจุดไปเลยนะครับห้าร้อยสามสิบนะครับทุกคนสี่สิบหมุนคูณสิบแปดนะครับมาดิ มาดิถ้าไม่แตกเลิกเล่นหนึ่งชั่วโมงเอาดิ เออใครจะแน่กว่าใครปอบมึงเอ้ย <coughs> ไม่พูดเยอะนะ แสบคอ หน้าแดงลงมาเต็มแผงไปสองหมื่นห้า yes do เฮ้า บันเทิงแล้วเว้ยมึง บันเทิงแล้วเว้ยมึงวายคู่ก็มาเว้ยเฮ้ย เฮ้าสาวทำมาว่ะวันนี้มาว่ะ ที่เลิกที่เลิกไปหนึ่งอาทิตย์ไม่ใช่อะไรนะกูโดนสาวทำนี่แหละวันก่อนนะครับ <laughs> บอกตรงนะวันก่อนผมโดนสาวทำไปสองหมื่นเจ็ดเออ หยุดไปอาทิตย์นึงเลยแสบเลยพีจีทำครูท้าบอกปอบ ไม่กล้าเข้าเลยอาทิตย์หนึ่งนะครับไปเก็บสะสมโลมาอยู่บัโท สองหมื่นเจ็ดวันนี้ได้มาสองพันเจ็ดเออเก็บออมออมรีบไป สิบมา โอเคถือว่ามันได้อยู่นะ โดนหนักๆจุกๆก็ต้องหยุดไว้ก่อนมันต้องเอาอย่างนี้นะครับ บุกบู๊ไม่ได้นะนะทุกคนนะ <coughs> ไปบู๊มันทุกวันไม่ได้นะครับนะ อ่ะโอเคนะครับก็จบกันมาที่อะไรสองพันสองร้อยห้าสิบสี่เฉยเลยเร็วทุกคนซื้อไปห้าร้อยนะครับ หวานเจี๊ยบทุนสองร้อย <laughs> ก็โอเคนะครับไม่ไปต่อแน่นอนนะครับเนาะเออก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรดูของค่าย พี จี ก็คอมเมนต์กันมาได้เด้อก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะไม่พูดเยอะเต็มคาราเบลบ๊ายบาย